จะเทศนาเรื่อง ธาตุให้ฟัง <coughs> ธาตุมันก็เคยอธิบายมาแล้วล่ะหลายครั้งหลายหนนั่นแหละ เมื่อจะอธิบายถึงเรื่องธาตุ ให้ตั้งใจให้เป็นกลาง คำว่าใจว่าใจในที่นี้นะ ให้อยู่ที่กลางนั่นแหละ ไม่คิดนึกส่งไปมาหน้าหลังทั้งไหนทั้งที่ไหนทั้งหมด ตั้งมาเป็นกลางเลย จึงจะฟังธาตุออกฟังธาตุถูก ถ้าไม่งั้นฟังธาตุไม่ถูกหรอก ถ้ายังคิดเอ็นเอียงไปไปเห็นผู้เห็นคนเห็นสัตว์สาสิ่งเห็น วัตถุเข้าของเงินทองสารพัดทุกอย่าง มันไม่เป็นกลาง ความเป็นกลางนั่นแหละ ตั้งไว้แต่กลางกลางนั่นนะ ฟังเทศน์จึงค่อยได้ความ <coughs> เทศเรื่องธาตุกับของเก่านั่นแหละไม่พูดถึงเรื่องของใหม่หรอก แต่ไหนแต่ใดมันก็พูดถึงเรื่องของเก่านะ ธาตุในที่นี้ หมดทั้งโลกเป็นธาตุทั้งนั้น คือธาตุทั้งสี่นั่นเอง ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ วัตถุทั้งปวงหมดเกิดจากธาตุเดียวกันทั้งนั้น ที่เป็นวัตถุเป็นคนเป็นสัตว์สาและสิ่ง เป็นวัตถุสิ่งของหมด ล้วนแล้วจะเกิดมาจากธาตุ นามธรรมก็เป็นธาตุ ผิดแปลกออกไปจากรูปธรรม จิตใจที่คิดนึกส่งสายไปมาสารพัดทุกอย่างติดของผูกพันนั่นนี่เป็นธาตุทั้งหมด ตกลงว่า เรานั้นใช้ธาตุหรือว่าธาตุใช้เราก็ได้ ความโลภความโกรธความหลงความรักความชัง นั่นเรียกว่าธาตุอันหนึ่งแต่ละอันอันเป็นธาตุอันหนึ่ง มันโกรธแล้วก็ทำให้เราโกรธ มันทำหน้าบึ้งหน้าเบี้ยวกับตัวของเรานี่แหละมาทำให้เราเนี่ย มันโกรธ มันโลภ ไม่รู้จักขอบเขต อยากได้โน่นได้นี่สารพัดทุกอย่าง มันก็มาทำให้เรานี่แหละ หน้าด้านหน้าดื้อ <coughs> ความหลงมัวเมารู้จักดีจักชั่ว จักบาปบุญคุณโทษกับตัวของเราที่แหละ มาทำให้ตัวของเราเนี่ยเป็น แต่ว่าเป็นธาตุชื่อว่าธาตุ อย่างนั้นเทศนา ไม่โดยเฉพาะเรียกว่าธาตุสิบแปด บาวีสติไอ จักษุธาตุ คือตาเห็น นั่นก็เรียกว่าธาตุอันหนึ่ง ตาเห็น รูปก็เป็นธาตุอันหนึ่ง ตาผู้ไปเห็นนี่ก็เป็นธาตุอันหนึ่งรูปมันที่ ตาไปเห็นนั่นก็เป็นธาตุอันหนึ่ง ความรู้สึกคือภายในก็เป็นธาตุอย่างนั้น หูได้ยินเสียง ก็เป็นก้อนก็เป็นธาตุอันหนึ่ง เสียงที่หูที่ได้ยินมานั่นก็เป็นธาตุความรู้สึกนั่นก็เป็นธาตุอันหนึ่ง จมูกถูกกลิ่นลิ้นถูกรสกายถูกสัมผัส เหมือนกันหมด เป็นสามสาม เรียกว่าธาตุสิบแปด สามหกก็สิบแปดนะสิ นั่นเป็นธาตุแต่ละอย่าง นอกจากนั้นอีกพรรณนาไว้มากมายหลายอย่าง ถึงเรื่องว่า คนที่มี โทสะก็เรียกว่า โทสะธาตุโมหะธาตุ โทสะธาตุโลภะธาตุโมหะธาตุ เป็นธาตุแต่ละอย่างละอย่าง พูดถึงเรื่องธาตุแล้วกว้างขวางมาก สิ่งนั้นกว้างหมด ที่ตัวของเราใช้อยู่นี่ ที่เอามาใช้ในตัวของเรานี่แหละ ใช้เราเนี่ยให้เป็นให้เป็น ให้มัน ใน ปั่นป่วน วิ่งว่อนใช้อยู่ตลอดเวลา คือใช้ตัวของเรา ให้เกิดกิเลสให้เกิด ความโลภความหลง มาใช้ตัวของเรานี่ ธาตุธาตุนั้นแปลว่าของทรงอยู่อย่างนั้น คนไหนเกิดขึ้นมา ก็มารับ เอาไปคนละนิดละหน่อย เอาไปไปใช้ แล้วก็ตายไปคนอื่นเกิดขึ้นมาก็มารับเอาไปใช้ ใช้แล้วก็ตายไป ตายไปไม่ใช่ตายเปล่า มันเอาความยึดความถือนั่น ไปด้วย อย่างเช่นความรัก ความชัง มารักเกิดขึ้นมามารักเอาธาตุนั่นนะ มาเกลียดมาโกรธมาชังกับมาชังเอาธาตุนั่นแหละ ทำให้ใจเศร้าหมองทำให้ใจไม่ผ่องใส ตายไปก็เลยเป็นทุกข์ ตกนรก อันนี้เรียกว่า ธาตุคือของเป็นอยู่มีอยู่ กลับมาของเก่านั่นแหละ ใครมาก็มาของเก่านี่แหละไปใช้ คนไหนคนไหนเกิดขึ้นมา แล้วก็เอาของเก่า ลองคิดดู มันหายไปเป็นไหม ความโลภความโกรธความหลง มัวเมาประมาททุกอย่างหายไปเป็นไหม หายจากโลกเป็นไหม ไม่หายมีอยู่อย่างนั้น เกิดขึ้นมาได้เลย มันเอาเลย คือมายึดเอาเลย แต่ของนั้นก็ไม่บกบางไปไหนคนนั้นมายึดเอาคนนี้มายึดเอามันก็ไม่บกบางไปไหนทั้งนี้เท่าเก่านะ ทิ้งไว้ในโลกนี้ก็เท่าเก่านะ ไม่หมดไปนะของเก่า นั่นยอของเก่ามัน เทศนากับของเก่า มาขี้ของเก่าแล้วเนี่ย นี่เรียกว่าโลกธาตุ ผู้ใดไม่เห็นโลกธาตุผู้มาเห็นธาตุนี้ ตลอดหมด ทั่วหมดทุกแห่งทุกหนเป็นเรื่องธาตุทั้งนั้น จิตใจมันก็ ผ่องใสเบิกบานสิแต่กันเห็นด้วยใจจริงๆจัง เบิกบานยังไง มันไม่ยึด มันเห็นเป็นธาตุมันไม่ยึด จึงไว้ตั้งใจเป็นกลางกลางไว้ มันจึงก็ฟังถูก ฟังของมันนี่ ถ้าหากไม่ตั้งใจเป็นกลางไม่ถูกหรอก พูดไปก็เลย มัวเมา เข้าตัวหมด ถ้าหากพูดเป็นธาตุแล้วตั้งใจเป็นกลางนะพูดถึงเรื่องธาตุแล้ว ไม่เข้าทางโน้นทางนี้แล้วนั่นแหละเห็นเห็นเป็นเห็นตัวของมันเห็นตัวธาตุแท้ทีเดียว เช่นความโกรธเกิดขึ้นมา บุคคลนั้นไปรับเอา ไปยึดเอาเป็นเป็นตัวของเราแล้ว มีดีทั้งหมด พูดออกไปหยาบคายสารพัดทุกอย่าง พูดสาสาเสียเสียให้เขาเจ็บอกเจ็บใจ เป็นของดีของเราทั้งหมด เพราะมันเข้าเรา แต่หากคนอื่นไปได้ยินเขาคนอื่นเห็นเขา มันไม่ใช่ของดี ของเลวทราม มันคำที่ ไม่น่าพูดเอามาพูดคำที่ ไอ้ ไม่น่าใส่ร้ายป้ายสีเขาก็เอามาพูดใส่ร้ายป้ายสีเขาทุกสิ่งทุกประการ นั่นเป็นคนที่เป็นกลาง ใจเป็นกลางก็เหมือนกันนั่นนะ พูดถึงเรื่องธาตุไปเห็น รู้ได้ชัดเจนขึ้นมาพูดถึงเรื่องธาตุ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงหมดในโลกใน ในตัวของเราทั้งหมดในโลกทั้งหมด ล้วนแต่จะเป็นธาตุด้วยกันทั้งนั้น มันก็ไม่ยึดเลยทีเดียว ทั้งเมื่อเห็นอย่างนั้นนะ ปล่อยวาง ให้เป็นธาตุเสียอย่าไม่ถือเอาเป็นตนเป็นตัวไม่ถือเอาเป็นของเรา มันก็อยู่อย่างนั้น สนุกดูสนุกเห็น พิจารณาให้เป็นธาตุอย่างนั้นจึงค่อยภาวนาเป็นใช่พอภาวนาเป็น ให้มันจิตเป็นกลางไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราว ถ้าหากว่า จิตหวั่นไหว งอแงคลอนแคลนอยู่ ก็เอาไว้ซะก่อน ให้พิจารณาเป็นธาตุโดยโดยอนุโลมซะก่อน ยังไม่ถึงขั้นขั้นนั้นก่อนพิจารณาโดยอนุโลม คนทั้งปวงหมดเห็นเป็นธาตุทั้งนั้นน่ะ เห็นเป็นงั้นซะก่อน แต่ไม่เห็นตามเป็นจริงด้วยใจของตนจริง คันเห็นชัดตามจริงหัวเราะฮาเลย คนเราถือว่าแท้ๆของมัน ถ้าไม่ถือไม่เป็นไม่เป็นของเราว่าเป็นของใครทั้งหมดมีอยู่ทั่วมีอยู่อย่างนั้น เรียกว่าลงสภาวะอันหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นแล้วดับไปเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป ธาตุอันนั้น อย่างมันเกิดขึ้นมาที่ตัวของเรา ความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นมาที่เรา มันหายไป ความรักความชังเกิดขึ้นมามันก็หายไป ทุกคนต้องมีด้วยกันทั้งนั้น แต่เวลานี้มันไปไหน เนี่ยมันก็หายไปนั่น มันเป็นอยู่อย่างนั้นจึงเรียกว่าธาตุ คนในไปยึดเอามาเป็นของตนคนนั้นก็เดือดร้อนวุ่นวาย คนไม่ยึดก็ปล่อยวางเฉย เป็นของ อยู่สภาพตามเดิมของมัน นี่ว่าสละคืนนะคำว่าสละคืน คืนไม่ให้มันจ้ะ ให้ความโลภความโกรธความหลงและกิเลสทั้งหลายคืนให้มันหมด นั่นก็อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากอันตรายทั้งปวงไม่มีเดือดร้อนทันที วันนี้อธิบายในเรื่องธาตุเท่านี้แหละไม่ต้องอธิบายมากมาย มันครอบหมดทั้งโลกเลย ฟังเทศก็ทำใจให้เป็นกลางกลาง ถึงจะ รู้เรื่องที่ท่านเทศถึงเรื่องธรรมที่เรียก เทศถึงเรื่องธาตุเรียกว่าธรรมธาตุ การภาวนาก็เหมือนกัน ถ้าตั้งใจเป็นกลางๆไปแล้ว มันก็หมดเรื่อง ไม่ต้องเกี่ยวข้องผูกพันอะไรทั้งนั้น ความเป็นกลางๆนั่นน่ะ มันไม่ลงปัจจุบันเลย ไม่คิดอดีตอนาคต เป็นตัวภาวนาในตัวคือมันเห็นใจของเรา ใจแปลว่ากลาง ใจมือใจเท้าใจไม้อะไรต่างๆอยู่กลางๆนั้น แม้แต่ใจคนก็ยังชี้เข้ามาทำกลางอก นั่นแหละตัวใจ ถ้าลงกลางถึงกลางเมื่อใดแล้วนั่นแหละตัวใจ ให้อยู่นั่นเสียก่อน อย่าไปคิดนึกถึงเรื่องอะไรทั้งหมด ให้เห็นตัวนั้นเสียก่อน อะไรมันออกจากกลางมาทางนั้นแหละ ถ้ามันมีหนึ่ง มันก็ไม่มีสองมีสาม ถ้ามีกลางก็มีไม่มีอดีตอนาคต มีไม่มีกลางก็ไม่มีดีมีชั่ว อันตัวกลางนั้นไม่ไม่ดีไม่ชั่วหรอก เฉยๆอยู่ หรืออยากจะรู้จะเห็นตัวกลางเป็นยังไง เราต้องกั้นใจ สักพักหนึ่งลองดู ลองกั้นดูเดี๋ยวนี้ก็ได้ กั้นสักพักหนึ่ง มันมีอะไรในที่นั้น ความโลภความโกรธก็ไม่มี โทสะมานะทิฏฐิไม่มีทั้งหมด ความรักความชังก็ไม่มี มันเฉยๆอยู่ ไม่คิดบาปคิดบุญไม่คิดดีคิดชั่ว แต่มันเฉยๆอยู่ การกั้นลมหายใจนั้น เขายังใช้ทั่วไปถึง การเจ็บการปวดก็กั้นลมหายใจนะครับ ในขณะชั่วกั้นลมหายใจนะมันก็หายไปเจ็บปวดก็ดี เรามาใช้กันลองดู ในเวลาที่โทสะมานะและความ เกลียดความชังเกิดขึ้นมาเนี่ยลองเอามาใช้กันลองดูสิ กั้นลมหายใจนะ มันจะหยุดไปพักหนึ่ง ขณะที่ลมหายใจไม่มี แต่ลมหายใจเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ ของเก่านั่นแหละเพราะฉะนั้นแหละ การหัดสมาธินั่น ให้เข้าถึงจุดนั่นแหละ บางจุดไม่มีอะไรนั่น หัดอยู่ทุกวี่ทุกวันนี้ก็หัดเพื่อให้เข้าถึงนั่น เมื่อเข้าถึงนั้น แล้วมันจะอยู่ได้นานๆไม่เหมือนเรากลั้นลมหายใจ มันค่อยเย็นลงไปเย็นไปสงบลงไป เข้าถึงจุดนั้นแล้วก็ สบายเลย จะสบายจะเอาสบายอะไรอีกนอกจากนั้น ต้องสิ่งที่ไม่มีอะไรนั่นน่ะ มันสงบเย็นอยู่รู้ตัวอยู่นั่นน่ะ มันก็แสนสุขสบายได้สินะ จะไปหาความสุขสบายที่ไหนอีก ไปคิดถึงบ้านถึงเรือนคิดถึงลูกถึงหลาน คิดถึงการถึงงาน เอาไว้ต่างหากอันนั้นมันให้จริง ไม่คิดมันก็คิดเองหรอก เวลาทำสมาธิภาวนาเข้าถึงตรงนั้นได้ก่อน มันก็จะหาความสงบสุขนั้นให้ได้ก่อน แล้วมันยังค่อยออกไปเวลามันออกจากสมาธิแล้วมัน วิ่งก่อนไปเอง แต่ว่ามันมีสติอยู่ รู้อยู่ว่า มันไปหาอะไรมันประโยชน์อะไรมันมีความรู้ตัวอยู่ ตอนนั้น มันค่อยมีอุบายปัญญาขึ้น ดีกว่าแต่ก่อน แต่ก่อนนั้น มันวิ่งเราได้จนหัวซุกหัวซน ไม่รู้จักมันหัวนอนปลายตีนอะไรหรอกว่าแต่ดีเรื่อยไป ถ้าเราหัดเข้าถึงความสงบมันแล้ว มันของมันมีอะไรมีแต่ความรู้สึกอยู่นะ อยู่ได้นานเท่าไรก็ตาม แล้วออกไปคราวนี้นะมันจะรู้ตัวเห็นเห็นเห็นความจริงอะไรกัน มันจะรู้ตัวมันนะ วิ่งว่อนหัวซุกหัวโซเดิน กลางวันกลางคืนนอนหลับแล้วก็ฝัน แท้ที่จริงนั่น ของนั้นไม่ใช่ของดี เป็นแต่มันใช่เราเฉยๆ ถ้าหากเราบังคับใจอยู่แล้วมันไม่ไปแล้ว ให้หัดเข้าถึงตรงกลางนะเสียก่อน ถ้ามันนิ่งแน่วอยู่ สงบเต็มที่ มันจะอยู่ได้นานสักเท่าไรก็อยู่ไปเถอะ นำหาความสุขก็ต้องได้ความสุขก็เอาละเอาแค่นั้นเสียก่อน เอานั่งภาวนาเลย